สวัสดีครับพบกับผมนะครับสิทธิ์เสน่ห์รถบ้านรถสวยตรงใจไม่แท้ต้องเสน่ห์รถบ้านนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ถนนติวานนท์ปทุมธานีนะครับเสน่ห์รถบ้านสาขาหนึ่งนะครับวันนี้ผมมีสุดยอดรถ พี พี วี นะฮะจากค่าย Isuzu นะครับข้างหลังผมนี้ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Mu X นะฮะ Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัวท็อปเลยของ Isuzu นะฮะตัวนี้ก็รถยนต์อเนกประสงค์สำหรับครอบครัวนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำกับรถคันนี้นะครับเริ่มจากข้างหน้าเลยนะครับคันนี้ก็ตัวนี้ Isuzu ออกแบบมาแบบสวยงามนะฮะกระจังหน้าเป็นชุดโครเมียมนะครับ แล้วก็ กันชนจะเป็นสีเทานะฮะออกแบบด้วย aerodynamic นะฮะระบายความร้อนเข้าห้องเครื่องนะครับจะทำให้ห้องเครื่องไม่ร้อนเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ชุดโคมไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ daylight นะฮะจะเป็นไฟ daylight พร้อมกับไฟ daytime นะฮะตัวนี้ ถ้าเกิดเปิดไฟก็จะเห็นแบบชัดเจนนะครับตัวนี้ถือว่า Isuzu ออกแบบมาได้ดีนะฮะกันชนล่างนะครับด้วยสีเทานะครับตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกนะฮะเพิ่มชุดแต่งไฟชุดโครเมียมนะฮะทำให้ดูสวยโดดเด่นเลยนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับสีพิเศษนะฮะตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะฮะเป็นสีเมทัลลิกถ้าเกิดออกแดดนี่รับรองเลยฮะเม็ดมุกนี่สวยงามเลยนะครับระยิบระยับเลยนะฮะ สี สีสวยนะฮะ ตัวนี้ Isuzu นะฮะ ล้อหน้านะฮะจะเป็น สิบแปด นิ้วนะครับมาพร้อมระบบดิสเบรกหน้านะฮะมาด้วยยาง Bridgestone Dueler นะฮะตัวนี้นะครับ ยางร่องลึกนะฮะใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้ใช้กันอีกยาวๆเลย สีสวยนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสีเดิมนะฮะสวยงามนะฮะกระจกมองข้างก็จะเป็นชุดโครเมียมนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นพลาสติกสีดำมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับเพิ่มความ ชัดเจนในเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้มือจับก็ยังเป็นชุดโครเมียมอยู่นะครับตัวนี้เป็นชุดโครเมียมแล้วก็จะมีบันไดข้างนะฮะตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะฮะก็จะเพิ่ม ความ สะดวกสบายนะฮะเวลาขึ้นลงนะครับตัวนี้ สีสวยงามนะครับฟิล์มติดรอบคันนะครับฟิล์มติดรอบคันก็ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรนะฮะตัวนี้ก็ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับดิสเบรกสี่ล้อเลยแล้วก็ แม็กดูสวยงามนะครับไม่มีรอยเบียดรอยอะไรนะครับก็ถือว่า เออสวยงามนะฮะสำหรับรถปีนี้ที่ยังคงสภาพสวยงามนะฮะ คัสซีดำขาวสวยนะฮะอันนี้รับประกันเลยนะครับเสน่ห์รถบ้านรับประกันเลยนะฮะ เรามาดูชุดข้างท้ายกันบ้างนะครับไฟท้ายดูเป็น แอล อี ดี นะฮะตัวนี้สวยงามนะครับ ตัวนี้ดูสวยงามออกแบบสไตล์มาอันนี้คือสไตล์ Isuzu เลยนะครับ มาพร้อมกับชุดโครเมียมเห็นไกลๆเลยตัวนี้นะฮะแล้วก็โลโก้ Isuzu หกสิบ ปีฮะครบรอบ หกสิบ ปี Isuzu นะครับแล้วก็มีเพิ่มไฟทับทิมที่กันชนหลังด้วยนะฮะตัวนี้ไฟเบรกไฟถอยนะฮะทับทิมนะฮะสวยงามนะครับตัวนี้ เรามาดูตัวนี้นะฮะโลโก้ มิว เอ็กซ์ นะครับ ดูโดดเด่นสวยงามนะครับตัวนี้ ด้านหลังก็จะมีไฟดวงเบรกดวงที่สามนะครับ ฮะแล้วก็เสาอากาศก็จะเป็นครีบฉลามนะครับตัวนี้ Isuzu ทำมาให้แบบสวยงามมากน่าใช้นะฮะเป็นรถ พี วี วี ครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะตัวนี้นะครับ เรามาดูด้านท้ายกันดีกว่านะครับ นะเรามาดูด้านท้ายกันครับ อันนี้ Isuzu ตัวนี้ก็จะมีกล่องเก็บสัมภาระนะครับสำหรับคนที่อาจจะไปปิกนิกมีอาหารที่เปียกนะฮะสามารถที่จะใส่ได้นะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ทำมารองรับเวลาเราเปิดเบาะเนี่ย เราก็สามารถที่จะเป็นระนาบเดียวกันนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระนาบเดียวกันก็เพิ่มเพิ่มพื้นที่ในการ อ่าเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยนะฮะสำหรับคนที่อยากจะ บรรทุกนะฮะตัวนี้ก็สูงพอที่จะ แนวตั้งได้นะครับตัวนี้ฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมี ที่ชาร์จนะฮะ สำหรับไฟบ้านนะฮะตัวนี้ สามารถชาร์จ มือถุงมือถือได้นะครับตัวนี้ Isuzu ทำมาให้เพื่อความสะดวกสบายครับแล้วก็มีไฟนะฮะ เพิ่มไฟในการส่องสว่างฮะ Isuzu จัดมาให้นะฮะ รับประกันโครงสร้างนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุนะฮะชนท้ายนะฮะตัวนี้ ดูภายในกว้างนะฮะสวยงามฮะ Isuzu จัดดักจัดเต็มเลยครับคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะฮะตัวนี้ มี ระบบนำทางนะฮะ Navigator นะครับตัวนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างก็ตัวนี้ก็ฟิล์มติดรอบคันนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะฮะก็ดิสเบรกก็ยังเป็นสี่ล้อนะฮะอันนี้ ดิสเบรกสี่ล้อ แม็กขอบสิบแปดนะครับมาด้วยยาง Bridgestone Dueler นะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับว่าคันนี้ สวยงามขนาดไหนนะฮะตัวนี้ เริ่มจากขึ้นนะฮะตัวนี้ก็ Isuzu Mu X ทำมาเพิ่มความสะดวกสบายคือมีที่ดึงนะครับตัวนี้มีที่ดึงขึ้นนะครับ มีที่ดึงขึ้น พวงมาลัยก็จะเป็นสามก้านนะฮะหุ้มด้วยหนังนะครับหุ้มด้วยหนังเบาะก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะฮะ ปรับไฟฟ้าครับผมเดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ฮะโอเคครับ เสียงนุ่มนวลนะครับ คอนโซลหน้านะฮะก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำคอนโซลหน้าเป็นสีดำพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะฮะมี cruise control นะฮะสามารถรับโทรศัพท์ได้นะฮะ เพิ่มเสียงเร่งเสียงได้นะฮะจอก็จะเป็นจอ ดี วี ดี ตัวนี้เป็นระบบนำทางนะฮะตัวนี้เป็นระบบนำทาง ก็สามารถเล่นได้ฟังก์ชันนะ มี media ระบบนำทางโทรศัพท์นะฮะ สามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะ ซี ดี ต่อ ยู เอส บี iPod นะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ ส่วนระบบแอร์นะครับตัวนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะระบบออโต้ได้นะครับเออปรับอุณหภูมิปรับ ความแรงลมได้นะฮะปุ่มใหญ่ครับอันนี้ใช้สะดวกสบายครับ ส่วนหัวเกียร์ก็ยังเป็น สีดำนะฮะตัวนี้เป็นสีดำ แล้วก็มี ตัวที่สามารถจะเล่นเป็น manual ได้นะครับอันนี้สามารถที่จะเล่นได้นะครับตัวนี้ถือว่า สุดคุ้มนะครับ ระบบเบรกก็ยังเป็น ตัวดึงนะฮะตัวนี้ตัวดึง กุญแจจะเป็น push start นะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยฮะสี่บานจะเป็นไฟฟ้าครับออโต้คนขับนะฮะ ออโต้ฝั่งคนขับนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานแล้วก็กระจกก็จะเป็นพับไฟฟ้านะฮะปรับไฟฟ้า แล้วก็จะมีตัวช่วยหน่วงนะฮะเวลาลงทางลาดชันนะครับตัวนี้ Isuzu ก็ถือว่าจัดมาให้เต็มเลยนะครับสำหรับ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี คันนี้นะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านบนนะฮะดูโครงสร้างด้านบนก็สวยงามนะครับไม่มีรอยจงรอยเจิมนะครับตัวนี้นะฮะก็ถือว่าสะอาดนะครับสะอาด ตัวกลางก็จะมีจอดูนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีจอฮะเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะตัวนี้สำหรับคนนั่งด้านหลังก็สามารถที่จะปรับแอร์ได้เลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องมาข้างหน้าก็ได้ครับตัวนี้ปรับได้เลยนะครับตัวนี้เร่งลมแอร์ได้เลยนะครับ มีไฟเพิ่มความสว่างนะฮะ มีไฟเพิ่มความสว่างนะ ก็ถือว่าอันนี้ อุปกรณ์ครบครันนะครับน่าใช้นะครับสำหรับครอบครัวนะฮะ เบาะจะเป็นสีเบจนะครับฟองน้ำหนานุ่มนะฮะน่าใช้นะครับตัวนี้สะอาดนะครับ ตัวนี้สะอาดสะอ้านนะครับ ก็ถือว่าน่าใช้เลยสำหรับ Isuzu Mu X คันนี้นะครับ ตัวนี้ สำหรับคนที่สนใจนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะฮะ ว่า Isuzu คันนี้ยังอยู่ไหมครับที่เสน่ห์รถบ้านได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องเครื่องนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับเครื่อง Isuzu นะฮะ ตัวนี้ เรามาดูนะฮะคานเดิมนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับคานเดิมสีจะแห้งๆนะครับ น็อตไม่มีรอยถอดนะฮะอันนี้การันตีได้รถไม่มีอุบัติเหตุนะฮะ รอยซิลิโคนอยู่ครบตรงดิวนะฮะ โลโก้อยู่ครบนะฮะอันนี้สวยงามรับประกันเลยนะฮะรับประกันโครงสร้างนะฮะเพจอยู่ครบนะฮะ สีเดิมๆจากโรงงานจะแห้งๆแบบนี้นะครับจะไม่มีการเคลือบแลกเกอร์มานะครับตัวนี้จะไม่มีการเคลือบแลกเกอร์มานะฮะ ตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมได้พาชมรอบคัน Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี Navigator ปี สองพันสิบแปด คันนี้และเป็นไงบ้างครับ ราคาค่าตัวของคันนี้นะครับเสน่ห์รถบ้านเสนอขายให้คุณเพียง แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะฮะและเรามีโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้านะครับ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันภัยนะครับถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงถึงเวลานะฮะเดี๋ยวจะมีรถอัปเดตเข้ามาใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ